ก็คือขอมาให้หน่อยอีพ่อเอ๋ยเออขณะนี้ยิ้มก็อยากต้องการใช้เงินนะพ่อนะอืมขณะนี้ยิ้มจะใช้เงินไปอะไรอืมจะไปคือไอ้ก็กอกนะพ่อ <laughs> ยืมยืมเครื่องแก้วกันว่ายืมอืม
<chuckles> แล้วแต่ปู่ครับ
รอบเยอะยืม
ครับ
ปล่อยเยอะว่ายืม
แล้วแต่ปู่ครับ ก้อยก็ก้อยครับ
เอาก็คือเข้าไปตอนรับหูรับตาลูกเมื่อนะยืมเนาะ
ครับปู่
แค่ให้เขาเห็นได้ยืมเนาะ
ครับ
ให้ถือไปเขาพอหนึ่งก็ไปให้นั่งแต่โม่หึง เริ่มกระรอกเขานอนนะเริ่ม
ครับ
อืมอันนี้เขามาไข่เขากือคือแล้วก็เขารับแล้วลืมเด้อรับแล้วเขากลับไปด้วยกันวันนี้พ่อคือพ่อไปกินจุไปกินก้อยเยอะน่ะนะ
<chuckles> ครับปู่ ครับปู่
แค่ว่าเครียดอีกกับถลอนี่พ่อขั้นไปก็คือบอกผมเมื่อวาน
อืม
คือรอเรื่องที่นักกองกอยนอนคือกันว่าท่านแกบอกแล้วว่าพ่อลูกไปไม่ได้หรอกอืมนางปัทมามันดึงหูว่าฉันโอ๊ยคันคันไม่เอาอีนางปัทมาไปด้วยมันไม่ให้ผมไปว่าฉันเยี่ยม
ครับปู่
เออฉันรู้เข้าไปน้ำกันเนาะเยี่ยมเนาะอืมไปกินก้อยดึกมือแรงเพราะว่าเขาเขามือพิเศษรอบมือไหนเยี่ยม
ครับปู่ ครับปู่
ก้อยร้านแคบแคบแคบเปิดกันนายนะบ่าแคบพวกแคบเกินผู้ใดว่าท่านได้ชิมไปชิมเด้อเขาขายเป็นหม้อน้ำเลยเยี่ยม
ครับ
ชุ่มต้มนั่นนะต้มร่วมมืดน่ะยืมเคยกินบ่
เคยกินอยู่ครับปู่
ต้มร่วมมืดหมูนึงน่ะสิบเจ็ดบาทมึงรู้ถือก็คือพวกคือเกินหรือสิบเจ็ดบาทน่ะยืม
ครับ ครับปู่
เออช่างก้อยใช้ช่างจูมากกับจานได้สิบเจ็ดสิบเจ็ดทุกอย่างสิบเจ็ดทุกอย่างสิบเจ็ดบาทท้ามือร้านเดียวแม่ลูกนี่น่ะไปกินน้องยืมเนาะ
ครับปู่
อ้าวขอให้ยืมมือโชคมือรับมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญ
สาธุ สาธุครับปู่
อันนี้ของอีนางนาคน้อยบอกเออวันนี้จะแคล้วคลาดปลอดภัยไหมพ่อไม่อืมวันนี้ไอ้หนุ่มผมยาวหรือบอกกับแก้มันจะมาไหมพ่อมาอืมพ่ออยู่คิ้วๆแล้วอีกไม่นานเกินรอนะลูกนะเดี๋ยวมันก็นั่งพ่อว่ออยู่ตรงนั้นถ้ามันมันไม่นั่งมันก็ยืนพ่อว่อนะลูกนะ อืมอ้าวคือนั่งหนักหน่อยขอใช้คุ้มข่างบุญให้เจริญเจริญนะลูกนะอายุวันนะสุขภระหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญอืมเอาเจริญไปเรื่อยๆอืมเนาะคุณได้ว่าเจริญก็ตามหัวมันอืมปล่อยมันทุกหันอืมให้เราเป็นผู้เจริญเนาะอืมเดี๋ยวแกเลยไม่บอกอืม
ครับปู่
เราทำเราได้เขาไม่ทำเขาไม่ได้เขาทำอะไรเขาก็ได้อย่างนั้นอืมไปทุกพ่อเช่าว่าวันต้นนี้เรื่องไปทุก
<laughs>
พ่อไม่นัดเยี่ยม
ครับปู่
ไปทุกกายเมื่อได้เราตาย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 นัดว่ากันว่าเราชิบหงนาฬิกาชิบหงนาฬิกาเร็วๆอีนั่งนางนอนเร็ววันถือว่าท่านเร็วขึ้นรถขึ้นรถชิบหกชิบหกเร็วเร็วเร็ว
สาธุสาธุ
เอาแค่นี้เลยมา
ครับสาธุสาธุปู่
โอ้เหมือนไม่ได้ลืมข้าวเอามือโขกมือดับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเร็วเร็วเร็วโอ้เฝ้าอะไรกันป้า
ครับ
รถจะขึ้นหอดรถจะคิดพ่อชิบหกปาที่โทษท่านบ่ต้องมาจ่าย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 ไปเปลี่ยนชุดกันเริ่มผ่อนเร็วเร็ว
สาธุสาธุปู่ ด่วนเด้อด่วนเด้อด่วนเด้อติปู่
โอ้ยเดี๋ยวพอท่านเร็วเร็วเร็วเอาเจริญเจริญนะลูกนะอืม
ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกทุกท่านครับอ่าเมื่อกี้นี่ก็ปิดอ่าไม่หรือว่าปิดเสียงอ่าชั่วชั่วคราวนะครับนอกจากทำธุระให้แม่ครูอยู่ครับอ่าให้กุญแจนำแน่อันไอครับปูครับครับผมครับอ่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคนครับอ่าแอดยิมแอดไอครับสวัสดีครับ เพราะว่าอ่าหลังจากนำปัจจัยของพ่อแม่พี่น้องครับอ่าขึ้นถวายปู่ให้แล้วแอดยิมวังก่อนเมื่อวันพระแอดยิมก็บ่ได้ถวายแต่ว่าวันแล้วก็ก่อนวันพระแล้วก็วันพระแล้วก็มื้อนี้แอดยิมถวายให้เบิดทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับเฮาก็สาธุสาธุเอาอ่า เอฟ ซี ที่ร่วมบุญมาครับแอดยิมก็ได้เอานำขึ้นให้ปู่เบิดทุกผู้ทุกคนแล้วครับสาธุสาธุไปนำกันบ่ว่าอยู่ในประเทศอ่าหรือว่าอยู่ต่างประเทศครับแอดยิมก็นำถวายปู่ให้เบิดทุกผู้ทุกคนแล้วครับเฮาก็ตั้งคิดอธิษฐานเอาเฮาก็สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับมันก็จ่อมือไกลมือเข้ามาแล้วมันมื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดแล้วเนาะครับเนาะครับวันที่ยี่สิบแปดแล้ว ครับอ่าปู่ก็ยังครับปู่ตาครับอ่าครับวันที่ยี่สิบแปดเนาะครับเนาะปู่ตาบอกเอากุญแจอ่าไปเอาเอาไปวัดเนาะครับมือวันที่เพราะว่าสิเฮ็ดอ่าต้นผ้าป่าไปวัดปู่เททองหรือว่าวัดป่าบ้านมือวันที่สามสิบครับเพราะว่าปู่ตาสิพาแม่ครูหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานนี่ไปคุยกับปู่ลี่ครับอ่าปู่ลี่สิร่วมมือกับปู่ตาประทานโชคตัวใดให้ลูกให้หลานครับ ครับผม อ่าก็รอฟังแป๊บหนึ่งนะครับเด้อครับ ก็คือ ปูให้ ปูตาเนาะไอ้ปูตาให้วันที่สามสิบนี่ให้เอากุญแจกุญแจเบอร์สิบเจ็ดกับเบอร์สิบเก้าสำรองไปครับคันเอาไปถ้าเบอร์สิบเจ็ดอ่าเกิดว่าเขาเปลี่ยนลูกใหม่อ่าเปลี่ยนหน่วยใหม่เบอร์สิบเก้ามันก็สิขายได้อ่า เอฟ ซี กับพิจารณาเนาะครับเนาะครับอ่าครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าครับผมห้ามลืม และก็ค่าเครื่องบินของ เอฟ ซี อยู่ออสเตรเลียที่ เอฟ ซี ของแอดยิมนะครับเนาะเพิ่นฝากปัจจัยมารวมอ่าเปลี่ยนแหวนให้ปูครับปูได้ให้ค่าเครื่องบินเพิ่น เก้าเจ็ดศูนย์ครับเก้าเจ็ดศูนย์นะครับเด้อแต่ว่าห้ามลืมสิบเจ็ด สิบเก้าอ่าห้ามลืมกุญแจไปนำ ครับผมห้ามลืมสิบเจ็ด สิบเก้าครับอ่าแอดยิมกับวัดแอดยิมเว้าละเอียดคักอยู่เด้อครับเด้อกับฟังดีๆครับปูให้ เอฟ ซี อยู่ออสเตรเลีย ค่าเครื่องบิน เก้าเจ็ดศูนย์ แต่ว่าห้ามลืม อ่ากุญแจเบอร์สิบเจ็ดกับสิบเก้าคือวันที่สิบวันที่หนึ่งธันวาคมนี่ครับ เอฟ ซี ท่านใดคันลืมหนึ่งเจ็ดก็คือลืมหนึ่งเก้านี่คือบ่ได้ครับผมเอากับพิจารณาดีๆเนาะครับเนาะครับผมแล้วก็เสียงกลอ่า <coughs> ปูว่ายิ้ม ครับยิ้มอ่าเขียนครับรายชื่อของ เอฟ ซี นี่ละครับที่ร่วมบุญมาครับ เขียนมันหลายๆครับ ยิ้มรับค่าหนังสือว่าซั่นว่าค่าปากกาครับเสียงกวนยิ้ม ยิผู้บอกว่ายิ้มวันฟังไว้ บ่หนึ่งเก้ากับเจ็ดเก้านี่แหละครับแต่ว่าผู้บอกว่าเจ็ดเก้าด้วยครับเด้อนี่ครับเสียงกวนแอดยิมนะครับเนาะแอดยิมก็เขียนไว้อยู่นี่ครับเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าบ่หนึ่งเก้ากับเจ็ดเก้าแหละครับอ่า เอฟ ซี กับพิจารณาดีๆนะครับเนาะครับกลับขึ้นไปฟังคลิปดีๆครับเสียงกวนแอดยิมนะครับเนาะบ่เก้าบ่เก้าเจ็ดกับบ่เจ็ดเก้ากับหนึ่งเก้าครับแต่ว่าผู้บอกว่า มีเงินอยู่สิบบาทครับก็สามารถมาหอปูได้เลยครับเด้อลืมเงินสิบบาทนี่บ่ได้ครับผู้นี้ปูบอกคุณสริสาครับผมสิบบาทอ่าก็มาหาหอปูได้ครับอ่าสิบคอรอนี่ก็ห้ามลืมครับก็ไปหยิบไปหาไว้ครับผมเพราะว่ามันก็สิบเก้าเด้ครับสิบเจ็ดเด้อ่า เอฟ ซี ก็พิจารณาเอาครับห้ามลืมนะครับเด้อหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าสี่ตัวครับพี่น้อง แล้วก็สิบ สิบเจ็ดสิบเก้า เจ็ดเก้าแล้วก็สิบคอรอครับผม โอ้ เอฟ ซี ก็ได้ยินสิบเก้าก็ยิ้มบ่ครับแต่ว่าแอดปูว่า เจ็ดเก้ายิ้มวันยิ้มยิ้มได้ยิ้มได้ยินเจ็ดเก้าไอ้สิบเก้านะครับเนาะครับเฮาก็พิจารณาอ่าสำหรับแนวทางครับค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้ครับหรือว่า อ่า เอฟ ซี ครับสิไปเที่ยวทางประเทศนะครับเนาะครับอ่าเอาตั้งแต่ช่วงนี้ละไปครับ นี่นะครับเด้อ มีเก้าศูนย์ครับอ่าปูให้คุณสาลิสาครับเก้าศูนย์คุณสาลิสาขอค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้ครับ แล้วก็ปู่ให้พี่ห้อยสังเก้าศูนย์เจ็ดครับอ่าค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้นะครับเด้อครับแต่ว่าสิไปสั่งเวลาใดครับ เอฟ ซี กับพิจารณาเอาครับเอ่อทางช่องบ่สามสามารถระบุเวลาได้ครับแล้วก็ปู่ให้อ่าแม่ครู่ ครับสิบเจ็ดมันไปออกเจ็ดศูนย์ว่าซั่นว่าออกศูนย์เจ็ดนี่ล่ะเออ แล้วก็ไปออกหนึ่งศูนย์เจ็ดอ่าแต่ว่าปู่ตานับกระทงเมื่อคืนนี้ครับอ่าเพราะว่าปู่กลับขึ้นมาลอยกระทงบ่ทันครับเขากลับไปเบิดก่อนว่าซั่นว่าครับเก้า หกหนึ่งเอาเก้าเก้า หกเจ็ดนะครับเด้อเก้าหกเจ็ดครับผมที่ปู่ไปลอยกระทงนะครับครับอ่า ครับสำหรับ มือมือมือแรงครับมือแรง ปู่ส่วนยิ้มไปกินก้อยเด็กอ่ารอบเด็กรอบมิในมีอันใดเนี่ยครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดครับจะไปกินก้อยเด็กต่างประเทศกับแอดยิมครับอ่าครับอ่าระวังโจรปล้นด้วยครับเด้อครับ เอฟ ซี ท่านใดจะไปกินก้อยเด็กกับแอดยิมครับก็อย่าลืม ครับ <coughs> ผู้บอกให้อ่ะ ก้อยเด็กมันถือกว่าสันว่าถือกถือกยิ้มว่าสันว่าหนึ่งเจ็ดสิบเจ็ดบาทอ่าราคาเนาะครับเนาะสิบเจ็ดบาทแอดยิมก็เขียนหนึ่งศูนย์เจ็ดแล้วก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์แล้วก็สิบอ่าครับกินก้อยเด็ก เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อครับ เอฟ ซี ท่านใดจะไปกินก้อยเด็กกับแอดยิมครับ หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์แล้วก็สิบแต่ว่าสิบหก ปูบอกว่าจัดด่วนจัดตอนนี้เลยครับอ่าสั่งด่วนเลยครับสิบหกนี่ครับสิบหกอันนี้ค่ากับเขาวกับน้ำมือนี่นะครับเนาะครับผมครับประมาณของหนึ่งธันวาเด้อครับ เอฟ ซี ก็ฟังดีๆพิจารณาเอาครับอันนี้จัดด่วน ครับ นี่นะครับจัดด่วนวันนี้ครับผมเวลานี้ครับ ครับก็ขอ เอฟ ซี สายบุญครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับสำหรับ ตัวเลขของวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับก็ยังย้ำตัวเก่าตัวเดิมเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด แล้วก็สิบคอรอนะครับเนาะอ่ะครับก็ให้สอกส่งมันมานํกันทุกผู้ทุกคนฝากไว้อีกแค่ตัวหนึงก็คือหนึ่งหกกับเจ็ดศูนย์ครับผมอ่ะสุกๆมันๆลำลำรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวปู่ตาเนาะครับเนาะดลบันดาลในสายบุญของปู่ครับมีแต่โศกแต่หมานแต่ดำแต่รวยครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มีวันที่หนึ่งธันวาคมก็ขอให้ เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านเบิกบุญได้ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อให้หกล้านแตกทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องยิ้มจะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ให้ เอฟ ซี สายบุญทุกทุกท่านโชคโชคมันมันลำลำได้รวยแอดยิ้มกราบขอสวัสดีครับ